เปกาโดครับเดี๋ยวดูฮะตรงนี้ครับสำหรับเฟสแคนครับลงมา ชิวๆครับไม่มีใครมายุ่งด้วย
ครับ เอาเลยครับเฟสแกรนตัดมาที่ CG ครับหนึ่งในทีมที่ต้องเอาใจช่วยและต้องลุ้นกันต่อไปครับว่าสัปดาห์นี้พวกเขา จะงัดฟอร์มเก่งมาได้หรือเปล่านะครับ หงายชดา
ก่อนจะงัดฟอร์มเก่งขับรถก่อนฮะตอนนี้สำหรับทาง
<laughs>
CG ต้องตั้งใจสมาธินิดนึงนะเดี๋ยวน็อกกันเฮ้ยรถคุณปู่เพื่อนจอดส่งเพื่อนนิดนึง
ใช่ครับ ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ AVG ตัดมาที่ iMac
แล้วยิงมาคูณ4ของเชอร์ตี้
เอาละครับผมตรงนี้
ยังไงกันต่อตรงนี้มาดูที่โบชิโบชินอนอยู่บนโกดังด้านบนโดนชาร์เปอร์สอยๆมาเหมือนกันแล้วโบชิสโคบสกาขึ้นมา นัดเจีย
เอาละครับเชฟครับ ไปได้คิวจากเอ็กซี่ไปแล้วนะครับ
ครับ
E29 ฮะเคลื่อนตัวไป มา KOG เสี่ยงเหมือนกันนะฮะอยู่บนหลังคาแบบนี้
จริงฮะหนาวๆเหมือนกันนะยิ่งสูงยิ่งหนาวนะโบชินะเพื่อน
<laughs> โบชี <laughs> แหมมันหลบไม่ได้เลยนะถ้ามีใครยิงออกมา ดูครับ แต่อยู่ในวงครับพวกเขาครับ KOG ครับและคอสมอสบอยครับไปน็อกใส่เอาเอ็นคลอจนได้นะครับ
จนได้ แล้วสโคบคูณ3ของโบชิกดมาจังหวะนี้กล้วยชี้โบชิกับกล้วยชี้แล้วนัทเจยิงรถระเบิดใส่แม็กไปครับแล้วเวจีรถระเบิดน็อกไปเหมือนกันแล้วเชอร์ตี้ไปเก็บเวจีออกจากเกมไปแล้วนัทเจว่าไงรอจังหวะแล้วถอยลงมาก่อนครับแล้วโบชิยังคงกดอยู่โบชิกับกล้วยชี้
แม่ แหม่เป็นแท้เดียวกันซะด้วยนะ
ครับผม แซชินะ
ครับแซ่ชีนะวงอัปเดตครับพี่อูครับหนี
ครับ
KOG ไปฮะ เมื่อกี้เราพูดถึงนิโมฮะ
ครับ
จบเกมนี้นะครับ เราจะมีบทสัมภาษณ์สุด exclusive ใน Nimo TV ด้วยตรงนี้ KOG นี่แหละครับผมที่จะได้สัมภาษณ์กันไป
และสามารถเฉพาะในแพลตฟอร์ม Nimo TV
Exclusive ฮะ
Exclusive ที่ Nimo TV นะ
ถูก ต้อง เดี๋ยวเราจะย้ำกันอีกทีหนึ่งตอนจบเกมนะครับ
ไปดูได้เดี๋ยวชนหินไม่ดีตรงนี้สำหรับกล้วยชี้
เอาละครับ
เข้าห้องน้ำมาตรงนี้ฮะเอา
เฮ้ย
บักกี้เข้ามาด้วยฮะตรงนี้ของกล้วยชี้เหลือคนเดียวไงมาเอา ranking แล้ว
แม่
ตามมาดู D2E D2E ไปไหนฮะ D2E อ่ะวิ่งกลับมาก่อนฮะสำหรับ D2E
อาจจะได้ยินหรือเปล่าครับว่ามีรถมาจอด
ครับรีบแปะสโมกก่อนครับเดี๋ยวรถโดนเจาะแล้วจะไปต่อยากครับสำหรับ
สโมก
D2E
เหมือนรถจอดไม่ค่อยดีด้วยฮะ
ครับ อุ้ยแล้วใกล้ๆครับเป็นที่ที่ชาร์เปอร์ไปแล้วเอ็มโดนชนเอ็มออกงานงอกละเพื่อนซีเคทจินมาเยือน
อ้าวบูบัสครับไปน็อกสกอตดาร์ได้วอร์ดัสเอาอีกแล้วครับโดนซะแล้วครับวอร์ดัส
โอ้โห จริงครับแล้วฟุกเทสมาแล้ววันนี้ทีทียิงลูดไปเขาโดดออกหน้าต่างไปก่อนเอ็ม ทีทีการระเบิดไว้หน่วงนิดนึงหน่วงนิดนึงแล้วจะปาลอดออกไปจังหวะนี้เบิ้มไม่โดนใครแล้วคอสมอสบอยไปน้องเอ็มนะครับโอ้ยโดนครับ
ถูกต้องอ่าฮะ
ไฟเดย์ไปน้องกอดด้านได้ครับแล้วระเบิดของทีทีครับไปโดนฟลุกเทสน้องไปแล้วออกมาฮิปไฟคอสมอสบอยซ้ำเอ็มออกจากเกมไป
ครับ
เช็คกระบะไหมแล้วไฟเดย์เก็บกอดด้านจากเกมไปเช็คกระบะ คอสมอสบอยเก็บของนิดนึงตัดมาที่พริโมจังหวะนี้ไปน้องวินโทเร่ของเฟสแคนเหมือนกันสลับพริโม
เอาละครับ
แล้วฟุกเทสกลับไปจังหวะนี้ MR5 กดมา headshot คูโรมี่ตกรถถามจริงๆเถอะแล้วก็พายไปเก็บพี่โม่ครับออกจากเกมไปฮะสวยๆไปเฮ้ยแล้วรอนิ่งๆมาชาเวฟ SLR รอนิ่งๆแต่มันแหม่หลุดไปก่อนแล้วโทนี่เคครับไปเก็บคูโรมี่ออกจากเกมไป D2E ระเบิดเก็บกล้วยเชี่ยวจากเกมชาร์เปอร์จบ16
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่ฮะแม่ ต้องบอกเลยนะครับว่าชาร์เปอร์นี่ไปซะแล้วครับแล้วดูช็อตนี้ฮะเอาคอได้ kill จาก 2K ไปแล้วดูวอลดัสครับมาตินโนเกียวจากเกมจากบูบัสแล้วดูฮะแม่กันใน kill จาก 2K ฮะแม่ของทีมซิเคตครับ
ใช่ครับเมื่อสักครู่นี้เออร์นี่โดนน็อกด้วยนะครับดูชเวฟครับ power 888
ทูนัทครับ KLG
ครับ
ไกลๆนี่มีคิวคอนเฟิร์มนะทีมซิเครตจีนด้วยนะครับ
ใช่แล้วฮะ มาดูกันตรงนี้วงมันเด้งไปที่เกรฟยาร์ดกลางวงคือเบคอนไทม์ครับ
ถูกต้องครับ
เอาแล้วแล้วรถเหินมันเป็นรถคุณปู่แล้วสตาร์ทออกตัวช้ามาแล้วกดออกซีสกายโอลี่โดนไหมโดนไม่โดนมายังไงแล้วเจฟครับไปน้องเอโคของ MSC ไม่ได้แล้วเข้ามาชนเป็นบังเกอร์เข้ามาชนเป็นบังเกอร์โอ้ damage ขึ้นรัวๆแล้วเจฟยิงรถระเบิดใส่เอโคตายไปครับแล้วน็อกเตอร์น้องบีมโดนต่อเนื่องไป
เอาละครับ ดึงขึ้นมาใหม่ฮะ TG13 ดึงเพื่อนที่น็อกอยู่ทั้งสองคนแล้วซีสกายโอลี่มาแล้วครับออนิกซ์
ออนิกไปไหนครับขับ buggy ออกมาซีสกายไปไหนและเอ็มไอเทสอยู่ใกล้ๆออนิกจะพุ่งไปไหนครับออกไปเอาพื้นที่ด้านหน้านิดหนึ่งครับสำหรับทางซีสกายโอลี่
นี่ครับ
TG3 วงฟ้ามาครับพี่อาร์ตครับเริ่มแปะนำทางไปก่อนน้องบีมโดนชุบขึ้นมาก็น็อกวงและตายวงทันทีครับ
ดูครับท่านผู้ชมแล้วเจฟครับไป headshot เก็บ TG13 จากเกมมาเหมือนกันฮะ
และซีสกายโอลี่เอาตัวรอดอยู่ซีสกายโอลี่ตัดมาที่ AF เบวี่ครับอยู่ใกล้ๆกับ MITH ครับเดี๋ยวดูกันตรงนี้อุ้ยพี่อาร์ตครับแล้ววงอัปเดตมาตรงนี้ครับเบคอนทางกับ MITH ครับอยู่ในวงฮะ
นี่เลยครับโอ้โหเบคอนไทม์นะเวลาของเขาแล้วหรือเปล่าครับสำหรับการพังงาดขึ้นมาและ MITH ด้วย
ใช่ครับ
แต่จะชนกันก่อนหรือเปล่าฮะจากวงที่เราเห็น
เฮ้ยจะชนกันนะตรงนี้ครับแล้วดูจังหวะนี้ฟลุกเทสมาแล้วไปเสร็จไปน็อกทับบอลใส่ได้แล้วมิโทเลนั้นโดนน็อกจากฟลุกเทสไปเหมือนกันแล้วดูฟลุกเทสเดินขึ้นมาชั้น2ตรงนี้แล้วชเวฟครับไปเก็บปีเตอร์น็อกไปเหมือนกัน
ดูฮะเคาะคูณ4ครับไปแล้วครับปีเตอร์ไปคิวของฟุกแล้วฟุกกดต่อฟุกสเปซใส่แล้วมาลุนไฟไปน็อกวงซะงั้นครับเฟสแคนครับแบบนี้แล้ววินทอเรสก็ตายวงเหมือนกันนะ
เล่นยากครับเพราะอย่างที่บอกพี่อาร์ตตรงนี้มันมีบ้านน้อยมากครับแล้วตรงนี้กอไผ่รุ่นมาไปน็อกทูนัทได้ของ QC กอไผ่ยังคงแสบอยู่กอไผ่สเต็ปแกยังเอาเรื่องอยู่นะสำหรับกอไผ่ดึงจังหวะไว้กอไผ่แล้วบอกไปก่อนดีกว่าครับแล้วตัดมาไอซ์ระเบิดน็อกออนไลน์24ไปครับทุกผู้ชมครับ
เหมือนจะไม่จบง่ายๆฮะทางด้านของ MITH และเบคอนไทม์ครับ ภาพจะไม่ได้จับไปนะครับดูครับซีสกายโอลี่ด้านหน้าแล้วสเปรย์ไปกอไผ่ลูดใส่คิวคอนเฟิร์มวงก็แรงวงน็อกเลยฮะกอไผ่
แล้วโทนี่เคเข้าจอดรถแรงมาตรงนี้ไม่มีทางเลือกเหลือคนเดียวเดินมาฮิตไฟก็สู้ไม่ได้โทนี่เคครับออกจากเกมครับเฟสแคนฮะทูนัทเก็บไปได้และไม่ก็มาระเบิดน็อกทางเอ็กซ์โคดเวสนะครับ
ใช่ฮะ ดูครับท่านผู้ชมครับแล้วนี่ฮะไม่ก็มาปาระเบิดได้คิวไปแล้วชเวฟครับไปโดนน็อกจากคอบราครับของซี แล้วโอ้ยโอ้ยทีทีครับไปน็อกใส่ฮะทางด้านของหมีภูฮะ
ที ถูกต้องครับแล้วชเวฟว่าไงตรงนี้ครับแล้วฟุกเทสก็เดินมาดูภาพมุมสูง power 88 นะครับแล้วไฟเดย์จากนี้ระเบิดเก็บนัด JR น็อกไปครับท่านผู้ชมครับแล้วเบียร์11จากนี้ไปน็อกไดไฮของเมจิกอีสปอร์ตเหมือนกันแล้วชุบกันขึ้นมาอาร์คอวิวดูอยู่ด้านหน้ามี CG ขับรถออกมาเป็นคอ AK แต่วงฟ้ามาเดือดร้อนต้องหนีก่อนเหมือนกันแล้วกรูดมาแล้วตรงนี้ TT ครับไปเก็บทาง QC หมีภูออกจากเกม
หมีภูไปเลยครับท่านผู้ชมดูภาพกว้างๆตรงนี้ครับเบคอนทางกับเอ็มเอใกล้กันก็จริงแต่ว่าเขายังไม่ได้เก็บ kill กันเลยนะครับมีการน็อกเกิดขึ้นแล้วดูฮะแซฟฟอร์ดตัวน็อกจากเชอร์ตี้ไป แล้วฟลายเดย์ครับไปน็อกจากเชอร์ตี้คือเหมือนกันตรงนี้แล้วดูครับแมมิสเตอร์ต้านะครับไปได้น็อกบอสซ่าปะทะกันทุกด้านนะครับแบบนี้
ครับ
วงเล็กลงเรื่อยๆพื้นที่ก็น้อยลงแล้วบอสซ่าครับโดนระเบิดเก็บ kill จากเจ้าการไปแล้วครับแล้วดึงขึ้นมาซ้ายมือนี้ครับเชอร์ตี้แล้วดูครับฟุกทีเอชครับได้ kill จาก SYX ไปแล้วเอาเอ็นคอร์ปาระเบิดน็อกใส่บูบัสไปวอลดัสจบ13ไปแล้วครับ
โอ้เล่นไม่ได้เลยครับออดัสวันนี้ครับแล้วดูอีทูนายว่าไงนัด JR มา Energy Drink ก่อนตรงเนินต่ำมาแล้วเจ้าการเข้าชิดเนินต่ำมาเหมือนกันนัด JR ปาสโมกเข้ามาปาสโมกเข้ามา <coughs> แล้วคอสมอสบอยระเบิดน็อกอาร์วิคอไปเอาแล้วก็พาวเวอร์88ตรงนี้คอสมอสบอยซ้ำอาร์วิคอจะเกมไปหลังรถคุณปู่คอสมอสบอยสเปรย์พีไฟเข้าควันไป
ดูครับแจสเปอร์ ดูปิกาจูครับแม่ไปเก็บ kill ป๊อปจากเกมเหมือนกันตอนนี้เหลือ11ทีมสุดท้ายครับ Power 888เดินทางเข้ามาแล้วเจ้าเวฟ และเรียบร้อยเลยครับโดนยิงมาจากคอบราครับผม CG แล้วจบเลยครับท่านผู้ชมครับ Power 88แต่เหมือนยังเหลือฟลุกครับแม่นึกว่าไปแล้วครับเมื่อกี้ ดูครับคอบราครับเอาละครับ CG เกมสุดท้าย จะพอทำแต้มได้ไหมแล้วเจ้าการโดนเก็บออกจากเกมเอ้ยโดนน็อกไปจากแซฟฟอร์ดเขาขออภัยด้วยครับ ดูครับ KOG เหลือ3คนเดินทางเข้าใส่ครับโบชิโดนอะไรอยู่หรือเปล่าครับเจ็บหนักเหลือเกินแล้วดูครับฟลายเดย์แซฟฟอร์ดครับผมได้ kill จากเจ้าการไปตัวนี้และซิกแซกครับไปได้น็อกแซฟฟอร์ดจนได้ครับ
แล้วหลังเสาตรงนี้ว่าไงหลังเสาตรงนี้ว่าไงฟรายเดย์รอจังหวะอยู่แล้วซิกแซกเก็บแซฟฟอร์ดจากเกมครับ โอ้โห
ดูว่า E29 ครับ3คนนะอยู่ในโอ้โห
โอ้นี่เคแล้วจังหวะนี้ลูดมาลอดสังกะสีก็เอาสำหรับฟุกเทสเอามาดิรู้แค่นี้ผมก็เอาเหมือนกันแล้วจังหวะนี้พิกาชูไปน็อกฟุก66ได้เหมือนกันแล้วเบวี่ครับไปน็อกพิกาชู trade กันมาเหมือนกันดูค่ะ AF ตรงนี้เกาะมาจะวัดกับเมจิกอีสปอร์ตไม่ได้กลัวนะฮะน้องใหม่ของเราเบวี่กับเมกาไมล์เข้าชิดมาขยับหนีหรือเปล่าขยับมาเมจิกเข้ามาเติมตรงนี้แล้วไฟเดย์ไปน็อกนัดเจของ E29 หรือ E29 แล้วสุดท้ายเชอร์ตี้ครับไปเก็บทางโบเชียลจากเกมไปจบไปแล้วให้ KOG
10 ทีมสุดท้ายครับตอนนี้ครับแล้วแมจิกครับจะด้อมๆมองๆอยู่เอฟอยู่ด้านหน้าแล้วเมกาไมล์ฮะน่โยนรถระเบิดจากสโตนไปตรงนี้แล้วดูฮะทูนัทครับปาระเบิดน้องใส่คอนบอสบอยไปแล้วดูซิกแซกปาระเบิดกลางไปใส่ AF แล้วดูฮะ CG จบไปแล้วครับอันดับ10
แล้วทีทีจอนี้ไปเก็บเข้าบ้านจากเกมไปแล้วก็ซิกแซกเมจิกอีสปอร์ตจังหวะนี้ regroup กันอยู่มาแล้วทูนัทจังหวะนี้ไปน็อกทีทีของทีมซิเคจินี่ยิงกันมั่วซั่วไปหมดแล้วเจฟจังหวะนี้ไปเก็บฟุกเทียสออกจากเกมไปพาวเวอร์ไป8ไปแล้วเหมือนกันจบอันดับ9แล้วฟุก6เข้ามา เนียนๆอยู่เนียนๆอยู่แล้ววงว่าไงพี่อาร์ตดูวงหน่อยแล้วนิมโดนน็อกมาเหมือนกันเทเลครับไปน็อกนิมได้มาทีทีโดนเก็บเกมจากทูนัทไปไลแคนไปน็อกเชอร์ตี้ของ E29 เทเลไปเก็บนิมออกจากเกมไปแล้วระเบิดมาตัดภาพมามุมสูงไลแคนไปเก็บเชอร์ตี้ออกจากเกมไปแล้วมิสโตนตัวนี้ไปน็อกซายูริของเมจิกอีสปอร์ตแล้วได้ฮาร์ดโดนน็อกจากออนไลน์ 24
แม่เมจิกตัวรับโดย MITH ครับแล้วดูปอนไซครับไป headshot เก็บได้5จากเกมไปครับวงอยู่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับไม่ได้ไปไหนเลยครับ มีเบคอนไทม์มี MITH มีคิวคอนเฟิร์มแต่ที่เหลือนี่ต้องชนเข้ามาปะทะเข้ามาฮะทำให้มันเกิดคิวครับ แล้วซิเคจีเหลืออีกคนหนึ่งด้วยตอนนี้แล้วฟุกที ฟุกโหครับโดนน็อกไปเมื่อสักครู่นี้ซีสกายโอลี่โดนน็อกจากไลแคนไปครับของคิวคอนเฟิร์ม
ครับ
ออนนิกส์ครับ เทเลฮะ โอ้โหแล้ว airdrop มา drop แบบนี้ใครจะได้ไปตรงนี้เบียร์11ไป headshot เก็บฟุกโหออกจากเกมไปแล้ว AF จบอันดับ 9 หรือเปล่า เอาแล้วไปแล้วนะฮะตรงนี้ปอนไซยิงรถเบิร์ดใส่เบวี่ไปนี่ฮะ AF จบอันดับ 8 ไปแล้วครับ บูบัสครับไปน็อกใส่เทเลได้ครับ
ใช่ครับ
ดูครับออนนิกส์เหลือ2คนนะน็อกอยู่2ครับซีสกาวเรียกกับเทเลจะชุบได้ไหม
แซมเบ้ว่าไงแซมเบ้รอจังหวะแล้วคอสมอสบอยครับไหลตายไปทูนัทได้แต้มมาจังหวะนี้แล้วแซมเบ้ยังเอียงซ้ายเอียงขวาออกขวามาแล้วเออร์นี่วาอาทิตย์เออร์นี่อาทิตย์เออร์นี่อาทิตย์หลังเสาฮะ
โอ้โห เอ้ย หลังเสานะ
โทษทีเออร์นี่รอจังหวะอยู่โอ้โหไม่รอเลยนี่ดูท่าทางนี่มันง่วงแล้วมาปากกี้เข้ามาแล้วบูบัสจังหวะนี้ไปเก็บเทเลออกจากเกมไปแล้วเจฟจังหวะนี้น็อกฮะออนไลน์24น็อกได้พิกาชูจังหวะนี้ไปน็อกนัดแจได้เหมือนกันเออนี่หลบมาหลังกำแพงแล้วทีนี้แล้วเอ็มไอที่เข้ามาชนตรงนี้แล้วน็อกวงมาสำหรับปิกาชู
คิดไม่ทันจริงๆแม่ <laughs> ครับผมดูครับเซมเบ้อ้อมๆมารถเฟียสจะค้างจะง้างระเบิดจะยิงรถเฟียสเรียบร้อยครับเหมือน2จิต2ใจครับรถเฟียส
แล้วจังหวะนี้จะออกมาช่วยออนไลน์24แต่ว่าเลือดน้อย
ไฟไหม้
เรียบร้อยครับโอ้โหแล้วเดินมาได้ต่อจังหวะนี้มาปิดครับของมิสโตนไปเก็บเซเบ้จากเกมไปแล้วรีบชุบรถเฟียสก่อน
โอ้โหเกือบพลาดเหมือนกันแล้วปอนไซเนี่ยออกมาดึงเพื่อนครับออนไลน์24ตรงนี้แล้วปิกาชูครับไปได้คิวจากนัทจูเนียร์มาแล้ว6ทีมสุดท้ายท่านผู้ชมครับมีเมจิกมี E29 มีคิวคอนเฟิร์มเบคอนไทม์และ MITH ครับดูเหมือนจะมี ซีเครตจินฮะมีเศษอยู่คนหนึ่งด้วยครับ โอ้โหแล้วแกมี แต้มคิวมาด้วยฮะซีเครตจินนะหรือบูบัสนะบูบัสแกน่าจะ
ครับ
ต้องติ่มๆครับ เข้ามาเอาแต้มเรื่อยๆเลยครับ
นี่ครับเอาเลยครับต้องบอกว่าเป็น ไฟท์สำคัญของเบคอนไทม์นะเพราะแต้มวันนี้พวกเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องฮะ ดูครับเมจิกกับมิสเตอร์ต้า ดูครับท่านผู้ชมครับซิกแซก มาดูช็อตนี้บ้างครับ ไอซ์ คือถ้าจบโบสเนี่ยต้องปิดเกมให้ได้นะครับ
ไรแคน QC ครับองฟ้ากำลังจะมาประกบเขาแล้วนะครับ
และเรียบร้อยฮะไอซ์ครับได้ kill ซิกแซกไปเมจิกจบอันดับ 6 มี 3 kill มิสเตอร์ต้าเหลือคนเดียวเหมือนกันมิสเตอร์ต้า ตายคากล่องไปเลยไหมฮะมิสเตอร์ต้าตรงนี้ <laughs> น่าจะรอปั๊มยาหรือเปล่าครับ
ยังไงครับเบียร์11รอจอผมว่าน่าจะมีการเตรียมการปั๊มยาไว้บ้างแล้วเหมือนกันนะแล้วบูบัสตอนนี้เป็นน็อกทูนัทได้ของ QC โดนไปก่อนแล้วก็แล้วบูบัสเก็บทูนัทจากเกมไป MITH นะพี่อาร์ตถ้าแชมป์นี่คือ triple แชมป์นะ
โอ้ จะเป็นไปได้ไหมนะฮะแบบนี้
แล้ว D2E ปาระเบิดดันออกไปนอกด้านหน้ามารถเฟียไปเก็บบูบัสออกจากเกมไปแล้วเบียร์11อยู่ด้านบนเบียร์11อยู่ด้านบนเบียร์11วนอยู่ไรแค่นวงฟ้าประกบหลังทนไม่ไหวแล้วไฟลุกซะเลย9แรกไม่เป็นไร9-2เริ่มหงิกแล้วตายไปดีๆเก็บไรแค่นไปตอนนี้3ทีมกับ9ชีวิตแล้วเบคอนไทม์เดินออกมาจากโบสถ์เดินออกมาจากโบสถ์แล้วนี่เหลือ2ทีมสุดท้าย MITH 4คน
เอาแล้ว
เบคอนไทม์4คนฮะ
4-4 ฮะท่านผู้ชมไม่ใช่ Family Game แต่อย่างใดตอนนี้
และไอเดินออกมาไอเดินออกมาแล้วเอ็มเดนวิวดูอยู่หลังรถส่งระเบิดเข้าหน้าเบียร์11จากรถเฟียสครับโอ้โหรถเฟียสกำระเบิดอยู่ไปลูกบอกโค้ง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 ตัวเอสปั่นโค้งโค้งจากหน้าห่างเรียบร้อยเข้าหน้าเบียร์11ตายออกเกมไป
เต็มเต็ม โค้งโค้ง <laughs> ระเบิดจากรถเฟียสแม่นๆเฉียบๆไปตรงนี้ท่านผู้ชมก็แต่เบคอนไทม์จะรับมือยังไงกับช็อตนี้ครับแม่เออร์นี่
แล้ววิวดูอยู่เออร์นี่ครับก็เป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะแต่โผล่มาเออร์นี่แกยิงคมอยู่แล้วแล้วนี่เห็นแล้วครับแม่ตาเป็นเหยี่ยวเลยเมื่อกี้มีสะบัดสะบัดนิ้วไปนิดนึง
ใช่ครับ ครับผม คือนี่เนี่ยเหมือนรอคอไฟเพื่อแล้วฮะ
เฮ้ย ลุกฮะดีที
ไฟไหม้มาจากไหนไม่ทราบเหมือนกันแต่ดีต้องปั๊มยากลับมาก่อนครับตอนนี้
โอ้แล้วเออร์นี่วงฟ้าชิดหลังแล้วครับท่านผู้ชม
ตัวผู้เล่นเสียเปรียบ
แล้วออกมา hip fire มาเออร์นี่ hip fire ออกมาแล้วมาเออร์นี่ double knock จนได้เออร์นี่เลื่อนเหลือหนึ่งหลบอยู่เออร์นี่เลื่อนเหลือหนึ่งหลบอยู่เออร์นี่หลบหลังกล้องรถเพียนบอกมานี่มานี่ไม่รู้ซะแล้วเบียร์11โดนอะไรไม่รู้ซะแล้วเบียร์11โดนอะไรหน้าหางปั่นโค้งโค้งของรถเฟียสน็อกอีกแล้วครับเข้าหน้าเออร์นี่ไปแล้วจึงรถเฟียสบังกดมา double knock ไปแล้วดีๆเก็บอะไร20จากเกมแล้วมา one on one one on one ไหมพี่ฮัท
โอ้แต่เขาดึงฮะรถเฟียสครับเลือกที่จะดึงฮะไม่อยากจะไปวัดกับ D2E แต่ว่า D2E เหมือนไม่รออ้อมมา
อุ้ย
D2E 3 วินะโมพุทธายะตรงนี้
นาโมพุทธยาดึงแทงแทงแทงดึงแทงไว้กระสุนหมดไปรถ one on one D2E D2E อาจารย์โยดาอาจารย์โยดาโดยาโดนปาดครับเรียบร้อย
เรียบร้อย
MITS Triple แชมป์ฮะ
รถเฟียสคนเดียวเลยนะไฟเนี้ย
เอ้าไอเบียร์11ไม่บอกเลยว่ารถคันนั้นอยู่ไม่ได้ฮะพี่อาร์ต
โดนทั้งเออร์นี่โดนทั้งเบียร์11แล้วก็เจ็บหนักไปอีกคนนึงเมื่อกี้ก็คือทางด้านโอ้โหไอซ์เอ้ยก็ไปหมดนะเมื่อกี้แล้วดูครับ damage ที่เกิดขึ้น 1,574 heal ไปทั้งหมด 600 กว่าๆนะครับแล้วก็
ครับ
damage ที่รับนี่คือ 1,011 kill จาก MITH Triple Champ
โอ้โห MITH Triple แชมป์นะท่านผู้ชม